ผมน่ะเป็นคนไม่ขัดคอคน แต่ก็ไม่ว่าไม่ได้ที่ไปชนเอาคนที่ขัดคอคนเข้า แต่ว่าผมก็ไม่มีเจตนาร้ายทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าผมยังเป็นคนโง่อยู่ ในเมื่อผมโง่ผมก็ต้องยอมตามยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเรื่อยๆไป ผมถือว่ายังไงยังไงก็ตามผมต้องดีไม่เหมือนพระพุทธเจ้าแน่ และความดีก็ผมก็ไม่ใกล้พระพุทธเจ้าเข้าไปด้วย ก็ขอเดินตามรอยไกลๆท่านสักนิดๆเห็นรอยชัด เงาๆหน่อยๆก็ดีแล้วแค่แกะรอยตามพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระพุทธเจ้าเองทรงตรัสให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์ แล้วผมก็จะไปประณามคนทำน้ำมนต์ว่าเขาเลว ในคนยอมรับน้ำมนต์ว่าเลว ผมก็จะเลวกว่าเขา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าติว่าคนทำน้ำมนต์เลวทั้งหมด ก็ถือว่าติพระพุทธเจ้าด้วย ท่านเห็นด้วยไหม เพราะว่าในศาสนาของเราพระพุทธเจ้าสั่งทำเป็นองค์แรก และก็เป็นการบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณใกล้ครบปี พระองค์ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณวันวิสาขบูชา แล้วก็เทศธรรมจักร วันกลางเดือน8เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้านับแต่วันเทศธรรมจักรมาก็เกือบปี แต่วันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณกลาง6มาถึงใกล้กลางเดือน8ก็เรียกว่าปีเศษ อันนี้ผมก็ไม่ได้เขียนมาผมจำจากธรรมบทมา เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงยอมรับนับถือการทำน้ำมนต์ แต่ผมก็ยอมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าคนทำน้ำมนต์เนี่ยก็มีหลายประเภท ทำน้ำมนต์ดีก็มีทำน้ำมนต์ร้ายก็มี ฉะนั้นนิ้วไหนร้ายก็ตัดเฉพาะนิ้วนั้นจะไปว่ากันทั้งหมด อย่างว่าสมัยหนึ่ง ความจริงเรื่องน้ำมนต์ก็ดีพวกผีก็ดีพวกเจ้าก็ดีนี่ผมไม่ค่อยจะเชื่อกับเขา ในสมัยเมื่อผมยังไม่บวชเนี่ย ผมไม่เชื่อจริงๆ เรื่องทำน้ำมนต์นี่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องบ้าๆบวมๆแต่ว่าในที่สุดผมก็กลายเป็นคนบ้าคนบวมซะเอง ผมจะเล่าเรื่องของผมสักตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งสมัยนั้นผมเป็นหนุ่ม ผมเป็นหนุ่มคือรูปร่างก็คงไม่เหมือนคนแก่ และลีลาของผมก็คงไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีการสุภาพเรียบร้อยเพราะคนแก่คือไม่มีมายา สมัยโน้นเป็นหนุ่มมายามาก ตอนหน้าผู้ใหญ่มันก็ผ้าพับไว้ ลับหลังผู้ใหญ่มันก็นุ่นปลิวลม แต่ว่ามีอันหนึ่งที่ผมปฏิบัติตามผู้ใหญ่เคร่งครัด นั่นคือไม่ดื่มสุราเมรัย ผมดื่มสุราไม่เป็นมาตั้งแต่เด็ก และในชีวิตนี้จริงๆได้ดื่มสุราครั้งเดียว ไปเที่ยวงานฉลองรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2476 ที่สนามหลวง มันหนาวจัดกลับบ้านไม่ได้บ้านอยู่ฝั่งธน สมัยนั้นไม่มีรถมันมีแต่เรือ พอตีสองหนาวจัดเพื่อนไปชวนดื่มเหล้าเขาบอกมันอุ่นดี ผมล่อเข้าไปก้งครึ่งมันบาดคอบอกไม่ถูก ก็เลยบอกเพื่อนว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแกไม่ต้องชวนฉันกินเหล้าต่อไป เพราะมันไม่อร่อยเหมือนน้ำหวาน หลังในตอนนั้นก็รู้สึกว่าก็เป็นหนุ่มนี่เป็นธรรมดาธรรมดา มันมีสาวอยู่คนหนึ่งในตำบลตำบลหนึ่ง สาวคนนั้นแกสวยเด่นในตำบลจริงๆว่าหลายหลายตำบลสวยสู้แกไม่ได้ นี่เจ้าเพื่อนๆของผมมันก็ย่องไปติดพัน ไปรักสาวคนนั้นรู้สึกว่าตอมกันมาก ผู้หญิงคนเดียวนี่ผู้ชายหนุ่มตั้งเยอะ บางทีมาแย่งกันสาวจะรู้ตัวหรือไม่รู้ไม่ทราบตีลันฟันแทงชกต่อยกัน อาการอย่างนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องคนบ้า เพราะคนทั้งโลก ก็เป็นคนเหมือนกัน ทำไมจะไปแย่งคนรัก แล้วการทะเลาะวิวาทกันเนี่ยจะมีหวังครองสาวคนนั้นหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ บางคนถูกปืนตายบ้างถูกแทงตายบ้างบาดเจ็บไปบ้าง มันไม่ได้เรื่องแต่เจ้าเพื่อนผมก็ย่องไปรักสาวนั้นเหมือนกัน ผมก็เห็นว่าเขารักสาวคนนั้นผมก็ไม่ยุ่ง เพราะมาสาวมันไม่มีสาวเดียวในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำบลนั้นๆก็ไม่ได้มีสาวเดียว แม่งเกลื่อนกลาดไปหมดแล้วก็ย่องย่องไปชอบคนอื่นเขาก็ยังได้ แล้วก็ไปย่องได้ชอบคนที่เขาไม่แย่งกันสบาย หมายความว่าเรือรถวิ่งคันเดียวมันสะดวกกว่ารถวิ่งหลายคันแล้วไม่มีรถสวนทางไม่มีรถขวางสะดวก แต่ว่าเหตุร้ายมันก็เกิดขึ้น ต่อมาเวลาผ่านไปสักปีเศษคือสาวคนนั้นผมเจอแกผมก็คุย ธรรมดาธรรมดาไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งหมด เธอก็คุยด้วยดี ต่อมาปีเศษเอ๊ะชักนอนฝันถึงสาวคนนั้นเสียแล้ว มันเกิดอารมณ์รักขึ้นมาภายในทั้งๆที่ไม่คิดไว้ก่อน ก็มีการแปลกใจ ให้ความรักเกิดขึ้นผมก็เป็นคนมีอารมณ์แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าผมเริ่มรักใครผมไม่ยอมให้รักความรักมันฟาวไปเฉยๆความรักเกิดขึ้นมาอะไรต้องมีผลเมื่อนั้น ก็คนอย่างผมพอเดี๋ยวเดียวผลมันก็เกิด มันก็เกิดตามความพอใจทั้งสองฝ่ายก็แปลก พอจะเพื่อนเห็นว่าผมไปยุ่งเขาก็ถอนตัวออกไม่ขัดคอกันเรื่องนี้ เมื่ออารมณ์มันเกิดขึ้นผมก็บอกเพื่อนบอกเฮ้ย มันชักจะไม่ดีซะแล้วนี่ข้าชักจะเริ่มรักมาซะมั่งแล้วแกรักมาตั้งปีกว่าแล้วนี่ ปล่อยให้ข้ารักมั่ง เขาก็ถอนตัว เป็นว่าไม่ในระหว่างเพื่อนไม่มีใครขัดคอแต่คนอื่นเขาจะทำเป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบ แต่ความรักในสาวไม่ใช่เป็นความรักครั้งแรกสำหรับผม ผมมันมีโรครักตลอดปีมาตั้งแต่อายุ12 13เมื่อโรครักเกิดขึ้นผลความรักก็มีตลอด แต่ว่าสาวคนนี้แปลกมันรักผิดปกติ ถ้าวันไหนไม่ได้เห็นเธอใจไม่สบายจริงๆซึ่งแปลกกับคนอื่นที่ผ่านมา ต่อมาเราเกิดมีความซึมการงานชักเหนื่อยลง ไม่ได้ขี้เกียจอีตอนเหนื่อยลงไม่ใช่อะไรมันไม่พอคิดถึงการงานก็เห็นหน้าสาวมันลอย ต่อมาท่านแม่แปลกใจ ในจริยาที่เชื่อมซึมลงไป ท่านก็พาไปหาท่านฆราวาสนะท่านลุงคนหนึ่ง ท่านเป็นหมอน้ำมนต์ ท่านลุงนั่นก็ทำน้ำมนต์ท่านใช้วิธีการหมอดูด้วยการหยดดอกเทียน พอหยดดอกเทียนลงไปท่านก็บอกเอ๊ะนี่ถูกทำเสร็จแล้วสิ ท่านก็หันมาถามว่านี่คุณ ท่านเรียกคุณนะผม นึกอายท่านกับแย่ คุณ ใกล้ที่ซึมลงไปคุณนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม ตามปกติผมก็ไม่ชอบพูดเท็จบอกใช่ครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นเดิมทีคุณไม่ได้เข้าไปยุ่งใช่ไหม ผมก็บอกใช่ครับเพราะเพื่อนเขารักอยู่ แล้วทำไมคุณเข้าไปยุ่งกับเขาแล้วตอนนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมหาทางหลีกมาตลอด แต่มันหลีกไม่พ้นผลสุดก็ไปชนกันจนได้ ท่านก็เลยบอกว่าคุณนี่ถูกคนเขาทำเสร็จแล้ว เขาบอกว่าคุณถูกคนเขาทำนี่ผมนึกในใจ ว่าลุงนี่พูดอะไรก็พูดถูกหมดอีตอนนี้ไม่ถูกแน่คนอย่างผมจะถูกทำทำไม หนึ่งผมไม่ได้ร่ำรวยมัก ไม่อยู่ในฐานะร่ำรวยพอที่คนจะถูกทำให้ไปรัก รายการที่สองผมไม่ใช่คนสวย และก็รายการที่สาม ผมก็ไม่มีเสน่ห์ในลีลาเจ้าชู้คือไม่มีคาถาเจ้าชู้เขาเลย ก็บอกกับท่านบอกมันเขาจะทำผมทำไมครับ เพราะคนผมประเภทนี้คนที่ไปรักสาวคนนั้นมันดีกับผมตั้งเยอะ ฐานะเขาก็ดีกว่ารูปร่างหน้าตาเขาสวยกว่าอะไรก็ทุกอย่างผมสู้เขาไม่ได้ แต่ท่านลุงก็บอกว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่ง ที่คุณไม่เหมือนคนอื่นคือหนึ่งคนคุณไม่กินเหล้าเมายา สองคุณไม่เกกมาเลกมาเรเกเกเร มีความสุภาพเรียบร้อยอีตอนนั้นเรียบร้อยจริงๆสงบเสงี่ยมเพิ่มเป็นมายา ผู้ใหญ่เขาก็ชอบ เมื่อผู้ใหญ่ชอบเขาก็หนุนผู้น้อยให้ชอบบ้าง ไอ้ผู้น้อยเนี่ยเขาก็ชอบคุดมานาน เขาสนใจคุณแต่ว่าคุณไม่สนใจเขา เขาก็ต้องหาคนช่วย ถามว่าเขาใช้อะไรครับ บอกเขาใช้ผี ก็เลยถามว่าจะทำยังไง ความจริงพูดไปก็ไม่เชื่อ ถ้าผีมันมายุ่งกับเราจริงผีมันก็ต้องทำให้เราเห็นตัวบ้างนี่ความโง่ของผม แต่ผมก็ไม่ปฏิเสธผมก็รับฟังท่านท่านบอกเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าลุงรดน้ำมนต์3 วันไม่มีผล ก็เป็นว่าคำพูดของลุงไม่มีความหมายเธอไม่ต้องเชื่อลุงต่อไปตลอดชีวิตอีกคราวนี้ถ้าไม่เด็กคุณที่เรารอเธอเขาแล้ว ผมก็เป็นคนอยากพิสูจน์ผมก็ลองเอ้าลดก็ลดครับท่านบอกเอ้าต่อจากนี้ไปตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้า ผมก็นึกถึงพระพุทธเจ้าให้นึกถึงอะไรผมนึกตามหมดโดยมากท่านนึกถึงพระ ขอให้พระก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดี เทวดาที่ปกครองรักษาตัวก็ดีกำจัดโรคร้ายออกจากใจเดี๋ยวนี้ แล้วก็ท่านก็รดน้ำมนต์ น้ำมนต์ก็ท่านรัดรดไม่มากรด3 ขัน ท่านว่าอีเรื่องมึมมัมมึมมัมมึมมัมตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าพอมาบวชเข้าเราทราบ ท่านล่อรัตนสูตรนี่เอง แต่ท่านสวดอยู่ขันละ3 รอบ จบแล้วก็ราดไปที ตักเมขันท่านสวด3 รอบ ด้วยความเคารพท่าทางเคารพมากสวดอีกที พอ3 ครั้งอาการเบา ความมึนเริ่มคลายตัว นี่ความซึมเริ่มเพิ่มคลายไปหรือมีความกระปรี้กระเปร่า วันที่2ไปรักไปรถอีก อีกคราวนี้นึกถึงสาวน้อยไปนิด มันนึกบ้างแต่ก็เฉยๆจิตไม่ซึมกระปรี้กระเปร่า เพราะวันที่สารผ่านไปนึก ความรักสลายตัวเลย มันนึกขึ้นมันได้ว่าไอ้สาวคนนี้นี่เพื่อนเขารักอยู่ แล้วก็ไปยุ่งกับแกดีไม่กี่ถ้าแกมีท้องขึ้นมาต้องเป็นพ่อเด็กนะ นี่ในบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร ที่มีเขาบอกมีพระราชาคณะองค์หนึ่ง บอกว่าไอ้ลิงดำนี่มันบวชเณรกับหลวงพ่อปานแต่เล็กๆท่านเรียกว่าไอ้ลิงไอ้ลิงอันนี้ไม่ถูกนะครับ ผมไม่ได้บวชเณรแต่เล็กๆผมบวชพระนี่ผมเข้ามาบวชในพุทธศาสนานี่ผมเป็นพ่อคนได้แล้ว ผมฝึกความเป็นพ่อคนมาตั้งหลายปี ดีนะไอ้ไม่ผีจังไรมันไม่ดันเกิดขึ้นมาเป็นลูก ถ้าเกิดมาเป็นลูกผมไม่ได้บวชหรอก ถ้าเป็นลูกรายเดียวก็ช่างถ้าเป็นลูกหลายๆสิบรายก็เสร็จเลย ไม่มีอะไรให้ลูกกิน นี่ความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์ที่ผมพบ